น่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tractor BOYz วันนี้ Tractor BOYz มาส่งรถนะครับ เช้าวันที่ เช้าวันที่สิบสี่ฮะ อืมกินข้าวหิวเนี่ยก็ สิบโมงไม่ได้กินข้าวเช้าเลย วันนี้มาส่งรถให้กับคุณสุทินนะครับ นี่ตอนนี้กำลัง test รถกันอยู่เลยฮะ เขา test ตัดหญ้าไปแล้วนะครับ test ตัดหญ้าตรงแถวนี้ test ไปแล้ว เรียบร้อยเล็กๆน้อยๆตอนนี้ก็ มาดันกองดินเล่นนะครับถือว่า ฝีมือเร็วมากในการจัดการกับ รถแทรกเตอร์ จอห์นเดียร์ ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ดี ว่าแต่ใครโทรมา ขอดูก่อนใครโทรมา สวัสดีครับ ครับผม ตรงไหนครับผม อ่าสามพันห้าร้อยบาทครับต่อลูก ใช่ครับ ตอนนี้ของของขาด <laughs> อ๋อครับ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 ตอนนี้ของขาดอยู่พี่ ครับครับ โอเคต่อเมื่อกี้ขาไหลปอกสูบแหวนขายดีมากตอนนี้ ตอนนี้พี่สุทินก็ทำการ ทดสอบการดันดินของรถ ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ดี คันนี้คลิปนี้ผมบอกเลยคลิปนี้คือพี่สุทินแกไปดูรถของแกดูคลิปของแทรกเตอร์โอมแล้วแทรกเตอร์โอมก็ ไปบ้าน Tractor BOYz ฮะแล้วก็แทรกเตอร์โอมก็เลยเจอคลิปแทรกเตอร์โอมแล้วก็มาเจอ Tractor BOYz คลิปนี้ต้องขอขอบคุณแทรกเตอร์โอมฮะที่ทำให้ผมได้ขับรถคันนี้ได้ <laughs> อืม เริ่มคล่องแล้วเริ่มคล่องแล้ว เมื่อกี้ตอนแรกๆยังไม่คล่องเท่าไหร่ ตอนนี้คล่องแล้ว เฮ้ยใช้ใบมีด นาซานะฮะแล้วก็เครื่องตัดหญ้าของฮุยเม็ดสี่ตัวเอ็กต้านะฮะ บอกเลยตัวนี้ใช้แล้วไม่ผิดหวังนะครับสำหรับฮุยเอ็กต้าตัวนี้นะฮะเม็ดสีเอ็กต้า ตรงนี้ก็คือ แถวแถวอุทยานแห่งชาติกุยบุรีนะฮะ ก็จะมี เกษตรกรชาวสวนมะม่วงจะกับชาวสวนมะม่วงแล้วก็ ชาวสวนสับปะรดจะเยอะ อืม อืมอืมสวยมาก จากฟังจากเสียงเครื่องนะครับไม่ได้เร่งเครื่องเยอะเลยคันนี้ เร่งนิดเดียวมันก็ไปแล้ว เร่งนิดเดียวก็ไปนะฮะ รถรุ่นนี้ไม่ต้องจำเป็น จอห์นเดียร์ไม่ต้องเร่งคันเร่งเยอะครับ ก็สามารถทำงานได้
เจส ถ่ายวิดีโอดิ
<laughs> ก็คันนี้จบสดนะครับซื้อสดนะครับ เดือนนี้คอนเดือนนี้ก็ส่งรถค่อนข้างที่จะหลายคัน ใช้ได้เลยหมด โกดังตอนนี้ไม่เหลือรถแล้วฮะส่งหมดแล้วครับ ก็ท่านได้สนใจรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ก็ฝากไว้ด้วยครับบริษัทไทยไทแทรกเตอร์ตัวแทนจำหน่ายรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์จังประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ก็ต้องบอกเลยว่าขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ ให้การสนับสนุนเอ่อ Tractor BOYz มาอย่างดีโดยตลอดมานะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านเดี๋ยว หลังปีใหม่ผมจะแจกของรางวัลหลายๆชิ้นแล้วกันแจกโมเดล สิบยี่สิบ คันกันเลยทีเดียวก็มาคุยกันในไลฟ์ของ YouTube ได้นะฮะ ช่อง Tractor BOYz เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนปีใหม่นะครับตอนนี้ก็มาส่งรถแทรกเตอร์ จอห์นเดียร์ห้าศูนย์สี่ศูนย์เงินสดที่อำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ใกล้ๆบ้านไม่ไกล ตอนนี้เขาให้ให้คุณภรรยาถ่ายคลิปให้นะฮะ <laughs> ดูการทำงาน <laughs> เอ ดีใจจังเวลาแบบว่า มีลูกค้าเข้าใจในการใช้รถ อธิบายง่ายใช้รถง่ายเอ่อเชื่อในสิ่งที่พูดไปแล้วก็ปฏิบัติตามเนี่ยผมบอกได้เลยว่ารถแทรกเตอร์จะอยู่กับคุณไปอีกยาวนานแสนนานนะฮะ ฝากไว้ด้วยนะฮะสำหรับช่อง Tractor BOYz แล้วก็เพจ Facebook Tractor BOYz นะครับนะมาดูรถกันต่อเดี๋ยวขอลากันไปตรงนี้เลยแล้วกันนะครับสำหรับ การใช้งานของรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ดี สี่สิบแรงม้าแต่ตัวใหญ่ เท่าห้าสิบ อ่า ลืมบอกไปตอนนี้ซื้อรถจอห์นเดียร์ของ E Series นะครับของ E Series ตั้งแต่รุ่น ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ไปจนถึง ห้าศูนย์เจ็ดห้า ที่เป็นแบบไม่มีแคปนะครับตอนนี้ผมแถมไฟ แอล อี ดี นะครับ ที่ท่านเห็นตรงบังโคลนเห็นนะ เห็นตรงบังโคลนนะเดี๋ยวไปให้ดูใกล้ๆ นี่ เอาข้างหน้าครับข้างหลัง นี่ ตอนนี้ใครซื้อรถกับ Tractor BOYz ที่เป็นรุ่นไซส์นี้นะครับตอนนี้แถมไฟ แอล อี ดี ให้นะครับแล้วก็ราวจับบังโคลนซึ่งตอนนี้หมดแต่ว่าเดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวผมมาติดให้ เอาเลยว่าของแถมจัดเต็มแน่นอนครับแล้วก็ตัวนี้ได้หัวเกียร์หัวไม่มีด้านหน้าเป็นแบบไทเท นะฮะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ bye bye นะฮะ